บรรดาท่านมโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้การที่จะรับฟังมาหาสติปัฏฐานสูตรเป็นบัพสุดท้ายคือเป็นบัพที่พึงจบท่านเรียกว่าสัจจะบัพที่ในหนึ่งที่เรียกว่าอริยสัจสำหรับอริยสัจนี่ยาวมาก อย่าพูดกันวันเดียวจบไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะถือตามในพระบาลีจริงๆก็น่ากลัวว่าจะต้องพูดกันถึงสิบวันการพูดแบบนั้นก็เป็นพูดเรื่องปริยัติแต่นี่เราเป็นนักปฏิบัติผมก็จะขอรวบตามแบบนักปฏิบัติเลยทีเดียว ว่าการปฏิบัตินี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่เอะทำเป็นเครื่องเลื่อนช้าตุรีตาตุรตีตังสีฆะสีขังธรรมะของเราต้องปฏิบัติเร็วๆไวๆไ,ไม่ใช่ว่าจะมารับฟังกันแล้วก็ยังจะมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงทำให้อารมณ์ชั่วยังสิงอยู่ในใจนั่นไม่ใช่ เป็นวิสัยของสาขยาบทพุทธจินโนรสดังนั้นพระบาลีที่ปรากฏนามาในมหาปฏิปทานนสูตรรองทรงชี้แจงไว้มากแต่ถือว่าเป็นสำนวนที่เหมาะสมในสมัยนั้นผมก็เลยขออธิบายตัดให้สัน้นถือใอจความเพื่อเป็นการปฏิบัติโดยเฉพาะมากล่าวแก่ท่านทั้งหลาย <c oughs> ในอนันดับต้นนี้ก็จะขอรัตนาบรมีพระบาลีที่องค์สมเด็จประจอมไตรปรมศาสสะสันดาสุนตว้เป็นสังเขปว่าปุณะจะปรังพิขเวพิขุธรรมเมสุธรรมานุปสัสสีวิหารติจะตูตสุอริยสัตเจตจะอริยสัจเจสุดังนี้เป็นตน้น ความว่าดูก่อนพิสุทธิ์ทลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจซึ่งแปลว่าเป็นของจริงที่พระอริยเจ้าทรงรับรองดังนี้เป็นต้นสำหรับเพิ่มบาลีพระยาขอว่าแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ก็จะขออธิบายอริยสัจกันเลยคำว่าอริยสัจ จำให้ดีในครับนี่เราศึกษาบางท่านศึกษากันมาหลายรอบแล้วจงอย่าเอาใจเข้าไปคบความชั่วซึ่งที่ทำตัวให้มีความเดือดร้อนใ้ความจริงผมรู้นะว่าใครนี่มีอารมณ์ดีบ้างใครมีอารมณ์ชั่วบ้าง อย่าเอาจริยาเบื้องหน้าเข้ามาปกปิดกันไม่มีความหมายเพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดาทรงตรัสรว่านาทิโลกีลโหนามะความลับไม่มีในโลกดังนั้นถ้าใครมีความช่วยแล้วก็ถ้ายังปลดไม่ได้ก็เก็บเป็นไว้ในใจอย่างเดียวอย่าให้มันไหลไปทางวากายทางวาจา ถ้ายังคืนปล่อยไหลออกมาแล้วก็รู้สึกว่าจะด้านเกินไปเจอกลายเป็นอุปสมะชีวการหลอกลวงชาวบ้านเขาหากินอันนี้ไม่เป็นการสมควรถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็เปลื้องผ้ากา,าสาวพัดสึกอไปนุ่งกางเกงนุ่งสบงกัสื้อนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็าตามปกติอย่ามาอยู่ให้ทำพระพุทธศาสนามัวหมอง วันนี้เราศึกษาเริยสัตย์แต่ความจริงทนักปฏิบัติที่มีกำลังใจจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องศึกษาทั้งแค่นี้เพียงแค่กายานุปัสสนามหาปฏิบัทานก็เสร็จไปแล้วจุดนั้นละเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด เรีวยกว่ามาจิตานุปัสสนามาหาสติปัฏฐานเป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติมันก็จบไปแล้วยังจะไม่ต้องมานั่งแบกกิเลสท่านนงตนว่าเป็นคนดีเป็นคนวิเศษโดยแบกเอากิเลสคือความชั่วเข้าไว้ในใจทีนั้งขอท่านาหลายคงเคยเตือนปีหลายสิบครั้งว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนโจดหาความชั่วของตัวไว้เป็นปกติแต่ถธอว่าบางท่านยังมีอยู่ชอบประจบชาวบ้านชอบเอาดีเอาเด่นท,ทั้งทั้งที่จิตใจนะั้นมันชั่วนั่นมันแสดงที่ความชั่วที่อยู่ในใจเต็มอัตราสิทธิ์มันยังล้นออกมา ขอท่านนั้งหลายจะนัง,งับใจเสียท่านที่ดีก็มีมากที่ชั่วก็ดีที่มีก็มากฉนั้นขอท่านนั้งหลายผมไม่ถือว่าเล็วเกินไปถือว่ากําลังใจของท่านมันสกปลกก็เยกินเลสวางมันเส้ห,หมดอย่าทําตนเป็นคนเด่นอย่ามีความรู้สึกตนว่าเป็นคนดี ก็จะค้านกับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีที่ว่าจงกล่าวโทษจดโจดความชั่วคือยกความชั่วของตัวขึ้นเป็นสำคัญแล้วธรรมะขององค์สมเด็จพระพิชิตมารขับปรหัสประหารความชั่วนั้นให้สิ้นไปอย่างนี้ถึงจะถูกถึงจะเป็นการสมควรพิจารณาตัวพิจารณาใจกันไว้ ถ้ายังไม่รู้ถ้าผมบอกเมื่อไรเมื่อนั้นนั่นแหละก็ต้องออกไปจากเขตนี้แต่ว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนชั่วนะผมพูดถึงว่าอารมณ์ชั่วที่มีอยู่ในใจถ้าจะพึงมีถ้าเรายังไม่สามารถจะตัดให้เป็นกิลเลสหมดเฉตทะบหารได้เราก็ยับยั้งชั่งเอาไว้ใช้ขันติเป็นเครื่องคม ใช้ว,วิริยะเป็นเครื่องตัดตอนดูโพชฌงเจ็ดที่ศึกษากันมาแล้ว <c oughs> เอาโพชฌงเจ็ดเป็นเครื่องปรับใจใช้จิตตานุปัสสนามหาสติสติปัฏฐานเป็นศูนย์แห่งการปฏิบัติแต่ความจริงเยาว่ากันจริงๆแนละการจเจริญพืะกรรมฐา,านในะการจะสร้างความดีนี่อยู่ที่จิตเป็นตัวสำคัญ ตามดีองสมเด็จพระสงฆ์ทันสมเด็จว่ามนโนปพังขามาธรรมามนโนเสถามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสมเร็จดีดใ,ใจถ้าใจของเรายังเลวใจของเรายังมีความทน,นงใจยังมีความโลภโลภในทรัพย์สินโลภในยศถาบรรดาศักด์ ใจเขายังมีความรักในระบเสียงเรียนรถเอสัมผัสใจยังมีความทนนองมีจิตอิจฉาดิษยาบุคคลอื่นท่านนองตนว่าดีกว่าเขาท่านนองตนว่าเร็วกว่าเขาท่านนองตนว่าเสมอเขายังมีความหลงผิดอยู่อย่างนี้แสดงว่าความชั่วยังเต็มอัตราตายแล้วมีวีัยไปสู่อบา,ายภูมิไม่ดี พยายามเคาะพยายามลิสไปทีละเล็แกแน้อยเหมือนกับหินก้อนใหญ่ค่อยๆเคาะลงไปไประเดียวมันก็หมดเราทุบทีเดียวมันไม่แตกทั้งก้อนก็ค่อยๆทุบไปทีละเล็แกแตน้อยแต่ว่าถ้าท่านที่บวชเก่าผ่านรรษามาแล้วยังทุบอะไรไม่ได้เลยก็ถือว่าเลวเกินไปโอ้ฟังกันทุกวันยังเอาดีอะไรไม่ได้ ยังมีปากชั่วยังมีจิตชั่วยังมีกายชั่วอย่างนี้มันก็เรียกว่าชั่วเกินชั่วเกินกว่าที่ยังมีครองตัวมีสภาพเป็นมนุษย์นี่เราก็มานั่งพิจารณาถึงอริยสัจแต่ความจริงผมเล่าเรื่องมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นอริยสัจแต่ควัมงฟังกันแบบนั้นแล้วยังไม่เข้าใจว่าเป็นธรรมะที่มีความสำคัญ ก็รู้สึกว่าใจมันด้านไม่ใช่ใจหนาใจหนาอย่างเดียวอย่างสักิดแต่ว่าตีเจ็บถ้าใจด้านเนี่มีดเข้าไปเถือไม่ก็ไม่เ,ไเจ็บอย่างนี้มีหวังอเวจีมหานรกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะลงคุ้มไหนเลือกเอาตามชอบใจแต่เลือกไม่ได้แน่ที่เลือกก็มีอยู่อเวจีเท่านั้น สำหรับอริยสัตว์นี่พระพุทธเจ้าว,ว่ามีสี่อย่างคือหนึ่งทุกขแปลว่าการที่ต้องทนสองสมุทัยปัใจจัยให้เกิดถึงความทุกข์สามนิโรธะความดับทุกข์และทุกข์ดับไปไม่ใช่ความดับทุกข์นะผมขอแปลว่าทุกข์ดับไป สี่มักปฏิปทาที่ทำให้ทุกสลายตัวมีสี่อย่างฟังกันมานานแล้วสำหรับที่ท่านพูดบทเก่าที่บทมานานฟังกันมาหลายสิบรอบมีความรู้สึกบ้างไหม ว่าจริยาที่ทำอะไรลงไปถ้าทำให้คนอื่นเขามีทุกข์แล้วก็เรามันเป็นคนทุกข์เรามันเป็นคนชั่วเพราะยังบูชาความทุกข์นี่ทุกตัวนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เชราบีทุกขาความแก่เป็นทุกข์ ว่าระนำมีทุกครั้งความตายเป็นทุกข์โสกะปรีถีวัตุกัโทมนัสสปายาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความเกิดขณะที่เกิดจนุนิท่องแม่มีสภาพอย่างไรก็ช่างเถอะ เอาเวลานี้ที่เราทรงตัวอยู่เรามีความรู้สึกไม่ว่ามันทุกข์หรือว่าใจด้านสมุดแล้วไม่รู้อะไรมันทุกข์ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร่างกายที่เคลื่อนเข้าไปหาความแก่หาความสุดโทรมหูฝ้าตาฟังผมหงอกฟันหักเรียบแรงหมดไปสลายตัวไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อาการป่วยไข้ไม่สบ,บายที่เกิดขึ้นกับร่างกายเป็นอาการของความสุขด้วยความทุกข ความปรารถนาไม่สมหวังเปลการเข็นความสุขหรือความทุกข์ในการก่กอกระทบกับทั้งการลมที่เราไม่ชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์การปวดอุจจาระปะัสสาวะเป็นความสุขหรือความทุกข์การพัดพลาดจะคองรักของชอบใจเป็นความสุขหรือความทุกข์ เมื่อความตายมันจะเข้ามาถึงทุกขเวทนามันบีบคั้นอย่างที่เล่าเรื่องของผมวันทั้งปวดมันต้งเสียดเป็นประจำวันมีอาการอาเจียนร่างกายเป็นในความเวียงเวียนบพงทีก็ลุกมันหน้ามึดอ,อาการอย่างนี้เป็นอาการของความสุขด้วยความทุกข์การถูกนินทาว่าร้ายเป็นความสุขท้กความทุกข์ การหลงไหลใฝ่ฝันในคำสรรเสริญต้องการข่าวขามความเป็นทาสของบุคคลอื่นเอาใจบุคคลอื่นเขานอกทมนอกวินัยหวังจะเอาใจให้คนอื่นเขาชมมันเป็นความเลวมันเป็นความสุขแต่ความทุกข์เพราะต้องฝืนเกรงว่าเขาจะไม่ชอบเกรงว่าเขาจะไม่รักก็ต้องฝืนทำเอาใจนอกรีดนอกรอย เป็นอันว่าความทุกข์จริงๆเรามองเห็นกันได้ง่ายว่าคนเราก็ดีตส์ก,ก็ดีเราก็ดีคนอื่นก็ดีแต่ไดเกิดมาในโลกนี้มันไม่มีความสุข <c oughs> นี่ผมขอพูดย่นยอเพราะเราพิจารณากันได้มันต้องใช้ปัญญากันแล้วตอนนี้ปัศนาญาณน,นี่เป็นเรื่องของปัญญา แ้แค่ชี้แจงมาเพียงเท่านี้ท่านยังไม่เห็นว่าเป็นความทุกข์ <c oughs> ก็ควรจะไปทุกแนวเวจีมหานรกมันถึงจะสมกับความชั่วของจิตเพ <c oughs> ราะจิตมันมีแต่สัญญาไม่ได้ใช้สัญญาสอนธรรมะจากผู้อื่นให้ผู้อื่นฟังป้อนธรรมะให้เขาฟังแสดงกายว่าเป็นนักทรงตัวอยู่ในธรรม อาศัยผ้ากาสาวพัดทึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์แต่ใจมีกำลังใจด้านไม่รู้ว่าการของความทุกข์นี่มันก็ชั่วเต็มทีเป็นอันว่าให้มีความเข้าใจว่า,าการของความทุกข์ก็ทุกข์เรามองเห็นกันได้ง่ายมันก็ไม่ต้องใช้ปัญญาสูงอะไร เรนได้เพียงแค่บรรนั่งถ้ามันไม่รู้ทุกจริงๆแล้วก็วันทั้งวันในวันพวกนี้ก็ได้อย่ากินข้าวมันจะกินน้ามันปล่อยให้มันหิวทั้งวันดูที่มันจะสุขแล้วมันจะทุกข์เวลาปวดอุจจาระปัสสาวะก็อย่าไปถ่ายมันปล่อยมันไว้อย่างนั้นน่ะมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์ อาการกายใดๆที่ทรงอยู่ในลักษณะนในอยู่ในขณะนั้นอย่าเปอียิยาบดูที่ว่ามันจะสุขแล้วมันจะทุกข์อันนี้ทุกข์สาหรับส่วนตัวไอนน้ทุกข์จากกินเหล็ตัวหนึ่งคือราคะอยากมีผัวอยากมีเมียอยากมีลกูกอยากมีหลานอาการอย่างนี้มาเป็นการอาการของความสุขและความทุกข์ นั่งนึกดูให้ดีสิถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรอะไรแบบง่ายๆแล้วก็ทำได้ทุกอย่างถ้าเป็นผู้มีคลองคู่เข้าต้องเอาอกเอาใจสิ่งกันและกันคู่คลองทุกคู่ไปถามนี่เขาทะเลาะกันมาหรือเปล่าทุกคนถามเขา้าก็บอกว่าเต็มไปด้วยความทุกข์มีลูกมีเต้าภาระตงแบกหนักตั้งแต่ลูกเล็กมาถึงลูกใหญ่ เจอท่านให้การศึกษาแก่ลกูกใช้ทรัพย์สินเท่าไหร่เนอยอ่อนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ถ้านลูกดีก็พอทำเนาถ้านลูกเวลวเจอลูกเลวเข้าเกิดทุกข์หนักนี่เรารู้สึกไหมว่ามันทุกข์ถ้าไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าหนักใจมากนี่ก็ผมขอสรุปว่าคนรู้แล้วว่ามันทุกข์ ตอน,นี้มันนี้เมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นก็ไม่ต้องไปดูว่าไอ้ทุกข์นี่มันมาจากไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามันมาจากตัณหาคือความอยากมาลองนั่งนึกดูดิเพียงแค่เพียงแค่จะกินอาหารอย่างเดียวมันก็ทุกข์ พออะอไรทุกจากความหิวมันหิวมันจึงกินถ้าไม่หิวมันก็ไม่กินนีเวลาที่เราจะกินอาหารมันก็เริ่มทุกข์อีกแล้วว่าอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไป้วมันจะถูกใจเราไหมมีหลายรายที่พบอาหารมีอยู่เต็มสำรับไม่พอใจ อยากจะกินอย่างโน้นอ,อยากจะกินอย่างนี้นี่สนแสดงว่ากำลังตันหามันล้นตัวยิ่งนี้สร้างอารมณ์ชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นและอาหารที่เราจะกินเข้าไปนั้นมันได้มาจากความสุขหรือว่าได้มาจากความทุกข์เรากินสุขหรือว่าเรากินทุกข นี่อำนาจความอยากแล้วก็ต้องมานั่งดูมันว่าข้าวที่เราจะเปิบเข้าปากน่ะพื้นฐานเดิมมาจากไหนเขาต้องไปไถเขาต้องไปหวานกันก่อนให้าการไถให้าการหวานมันแปนาการสุขแปาการของความทุกข์มันเหนื่อยฝนตกแดดออกร้อนหลื่อนหนาวก็ต้องทน ดีไม่ดีทํางานอยู่อย่างนั้นงูเงี้ยวบรรยากาศตายเมื่อไรก็ไม่รู้เสี่ยงภัยอันตรายทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยก็แสนที่เห็เหนื่อยก็จําจะต้องทําทำเพราะอะไรทำเพราะความอยากอยากตรงไหนอยากกินอยากมีกินอยากมีใช้อยากจะรํารวย ทำข้าวกันมาแล้วก็อยากจะได้ข้าวไปขายได้เงินมาก็อยากก็อยากได้อยา่างโน้นอ,อยากได้อยา่างนี้นี่ที่ทุกข์เพราะความเหนื่อยอยากมันเป็นเพราะความอยากใช่ไหมแล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วอิ่มหนึ่งมันหมดทุกข์แล้วดีอย่างกินเข้าไปไปเดี๋ยวหนึ่งไม่ชามันก็หิวใหม่ไอหิวความหิวเกิดมานี่มันก็ทุกข์ เมื่อกินเข้าไปแล้วไอ้ของเก่าเข้าไปของใหม่มันจะออกปวดอุจาระปัสสาวะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นอันว่าขอพูดหย่อยๆว่าแค่กินอย่างเดียวก็เป็นทุกข์นี่การมีทรัพย์มีสินนี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มีทรัพย์ไม่มีก็ทุกข์มมีก็ทุกข์ ไม่มีก็ทุกข์เพราะความเพราะความไม่พอมีมากเกินไปแล้วมีอยู่มั่งก็เกรงว่าภัยอันตรายจะเกิดจะโจนผู้ร้ายจากไฟไหม้จากน้ําท่วมจะลมพัดก็ทุกอีก <c oughs> นี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แค่กินอย่างเดียวนี่ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายไม่เกิดขึ้น มันหนาวบ้างมันร้อนบ้างมันเอืดบ้างมันเสียดบ้างมันปวดที่โน่นบ้างปวดที่นี่บ้างมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์เป็นอันว่ามันก็เป็นทุกข์ในความรักระหว่างคนรักถ้าเกิดเป็นรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงความรักเป็นอาจารย์อาการชื่นใจอย่างหนึ่งไอ้ตัวรักเนี่ยแหละมันตัวตัณหา รักด้วยกามาราคะนี่มันเป็นดัญหาเพราะรักอยากจะได้เขามาเป็นคู่ครองในขณะที่รักมันเป็นศกแล้วเป็นทุกข์อารมณ์รักเป็นศขแต่อารมณ์ที่คิดว่าเขาจะไม่รักด้วยมันเป็นทุกข์บางทีขณะรักกันอยู่ก็จฉก็จีก็ดีเพราะจากกันไปหน่อย ก็มีความระแวงสงสัยว่ไม่น่าจะจากกันไปนี่เขาจะไปรักใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้ความปรารถนาที่เราจะพึงจะได้มันจะได้หรือไม่ได้ที่ตั้งใจไว้แล้วให้การหวั่นไหวอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข นี่ไม่อยู่ร่วมกันเข้าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต้องเพิ่มภาระการงานทุกอย่างที่เราเคยทําน้อยทําไม่ได้ต้องทํามากต้องทําเผื่อกันไม่การเพิ่มการงานขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์นี่นั่งดูทุกข์้ำไมเห็นทุกข์แล้วมันมาจากไหนมาจากตัวอยากคือตัณหานี่ขอสรุปสั้นๆ ว่าเราเกิดมานี่ต้องประสบกับความทุกข์ตั้งแต่วันเข้าปฏิสนธิของขันมันดาถึงตายใช้ปัญญาพิจารณาเราเองอย่าต้องให้พูดมากเกินไปเพราะสอนกันมามากแล้วถ้ายังพูดอย่างนี้ยังไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็เชิญเถอะไปเอาเวจีตามสบาย ก็ใจมันด้านจากความดีความชั่วมันก็เข้าสิงนี่การตัดตันหาก็ต้องตัดเดิมหน้าขอมมัดก็ไอการจะตัดทุกเนี่ยมันตัดตันหาเพราะว่าธเจ้าทรงตัดให้ใว้ว่าให้ต้องตัดไฟที่ตะลต้นลมต้องอย่าไปตัดที่ปลายลม ตัดตัณหาคือตัดอารมณ์อยากมันเสียถ้ามันมีความอยากอะไรขึ้นมาก็ใช้พิบดพิจารณาในใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เราจะพึงได้มาเนี่ยมันได้มันแล้วมันสุขแล้วมันทุกข์เราก็ต้องรู้ปัญญามันไม่อยู่นี่ไม่เคยมีรถยนต์พอมีรถยนต์สักคันจะรู้เลยว่ามันทุกข ก่อนจะได้มาหาเงินมันก็ทุกข์มัได้มาแล้วตัอน้ำมันเชื้อเพลิงใส่น้ำมันหล่อเลื่อนใส่น้ำมันระวังนักษาของใช้เครื่องจักรกลเพื่อตัวรถมันระบบสลายใจมันเริ่มทุกข์ทุกข์เพราะอะไรพากทุกข์ก็ตัณหาอยากจะได้มาเมื่อได้มาแล้วมันก็ทุกข์มันเสียนน่นเสียนี่ก็มาแล้วก็หาเงินไปซ่อมจ้างช่างก็าซ่อมมันก็เป็นทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุต่างๆในโลกที่ถือว่าเป็นสมบัติก็ดีทั้งหมดนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์แต่ความจริงมันอยู่เข้ามันดีมันไม่ได้ทุกข์หรอกใจเพราเรามันเสือก ใจเสียกไปอยากได้มาไม่อยากได้มาแล้วก็ต้องมีการประคับประคองมีการระมัดระวังมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นอันว่าสำหรับวันนี้ก็แนะนำกันเพียงแค่ทุกติเพียงโดยย่อขอให้ทันหาความทุกข์ของท่าน,นเองอย่างนี้ควรจะพิจารณาทุกวันทุกวันไว้เห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาให้รู้ว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุขเราสำหรับวันนี้เวลาที่จะแนะนำกันก็นหมดแล้วก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่านี้